ลูกลูกทุกคน
เป็นไง
พ่อ นี้
นี้
พ่อเป็นคนดีไม่เคย ตกหล่น
เป็นคนดีไม่เคยตกหล่น
แล้วลูกหลายคน
เป็นไง ทำไม
ลูกจะรวยหรือจน อย่าลืมพ่อ แม่ เรา
อ่ะละนารับร้อง ถ้าขอ หักลูกเอ๋ยถ้ารู้จักพนกกันบ้าง
ละ แม่ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ถ้าลูกถ้าสิ้นพ่อ ถ้าเหมือนคอหัก ลูกเอ๋ยรู้จักนอกกันบ้าง หลายคนบอกเพิ่ง แถลงไข เปรียบเช่นหมีแพ้ หนึ่งเรา มีพ่อ ผู้นำคำขอ
อย่างนั้น
น้ำเปลี่ยนแปลงแพ้เล่นปลอ ยังดีมีทอ คำว่า
แม่มีการหยุดถ่ายรูปอีกนะ
ลูกอยากเลี้ยวซ้ายถ้าพ่อคำขวา ลูกอยากไปนา พ่อคำลา ถ้าอยากฟังเยอะๆวันนี้อาจารย์สุรพลกับอาจารย์ตุ้ยนุ้ย
ทำยังไง อืม
มีซีดีมาสองสามชุดด้วยกัน เป็นพระคุณพ่อพระคุณแม่ทำขวัญนาค หนึ่งชุด เทศมหาชาติทรง พระดอนหนึ่งชุดแล้วก็มีเทศโยมบางท่านก็ยังแปลกใจว่า เดินทางช่วงนี้อาตมาภาพ ย้ายจากวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบูรณ์พระรามหลวง กลับไปบ้านเกิดของอาตมาไปดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาด อยู่ที่วัดดงสมอ ตำบลหนองแขม อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก ตอนนี้ก็ ไปอยู่โน่นก็เป็นวัดบ้านเกิดวัดเล็กๆนะโยมก็กำลังก่อสร้างกุฏิทรงไทยก็ร่วมทำบุญก็บูชาซีดีของอาจารย์สุรพลก็อยู่บางระกำอยู่วัดพรหมเกศร ก็อยู่ใกล้ๆกันก็มีงานอะไรก็ไปด้วยกันก็ตอนนี้
เราฟังแล้วงงเลย
ยังดีมีท คำหวาน
เอาต่อไป
ลูกอยากเลี้ยวซ้ายพ่อคำขวา ลูกอยากไปนา พ่อคำลา แพ้เล่นตามใจ ได้ถูกทางเพราะมีทอ กันกลางเสือกสาย ลูกควรกตัญญู รู้คุณ อย่าเห็นพ่อแม่เป็นไม้ดุนหมดค่า จะใช้ก็ใช้ จะป่าก็ป่าเป็นของสิ้นค่า ผักใจ มาลูกใช้นานผ่านไม่แล ตอนนี้พ่อแม่ก็คนแก่ลูกอย่าได้ทิ้ง จะอยู่อย่างไร ลูกไม่ต้องอิง ดูเป็นเหมือนสิ่งเลวร้าย เพราะความมึงเฉยทอเลยหัก แค่เลยสิ้นหลักหยุดเหนียว ถูกปล่อยลอยความ กลางน้ำเที่ยวสุดจะเล่เลียวหาน้ำก่อนนั้นแพ้เล่นได้ตามวิธี ว่าทอ ยังมี ช่วยคำนี่แพ้ ลอยตามอย่าขากำแล้วใครจะนำละทาง ชีวิตครอบครัวมีแม่พอ เปรียบมีแพ้ มีทอ รบเรื่อง ถ้าลูกคำจุล พาลุเรื่อง จะไม่มีเรื่องเสียหาย แต่ถ้าสิ้นทอ เหมือนทอหัก แพ้ ก็ขาดหลักประกัน นอกจะลอยไปไหน ก็ช่างมัน แล้วใครจะทันช่วยไว้ ในไม่ช้า แพ้ก็แตกคนอาศัยมันก็แลกกันไปด้วย เพราะใครละนา ไม่พามด้วยลูกเอ๋ยเราต้องช่วย แก้ไข ถ้าลูกรักแม่ อย่าให้แพ้แต่ ถ้าลูกรักพ่อ อย่าให้ หักคอหัก และเก็บพ่อ ทำไม ไว้เป็นหลัก นำชัย
มันดูแล ษายามที่พ่อที่แม่ยังมีชีวิตอยู่กับเรา เขากล่าวไปถึงเนี่ยพอไปถึงบ้านทุนวิทย์เนี่ยนางมิตรดาไม่เคยคิดเลยว่าท้าวชลาตาชูชกเป็นผัวคิดว่าเป็นพ่อโยมปฏิบัติอย่างดียามนอนก็บีบก็นวดให้ตื่นเช้ายามจะไปไหนก็หุงข้าวร้อนให้เสื้อผ้าก็ซักให้ดีเขาบอกทำดีอย่าให้เด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินพอทำเด่นมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วหมู่บ้านนั้นเป็นผู้หญิงเป็นคนที่ไม่ค่อยขยันทำงานโยมชอบใช้ผัวแต่นางมิตรดาไม่เคยใช้ผัวเลยคนนี้ก็เลยก็เกลียดพากันไปตบไปตี ไปว่าไปด่าจนนางมิตรดานั้นทนไม่ได้วิ่งร้องไห้กับมหาเฒ่าชลาตาชูชกเฒ่าชลาตาชูชกพอได้เห็นเมียสาวร้องไห้ก็เลยถามว่านางมิตรดาเป็นไรหรือร้องห่มร้องไห้มิตรดาก็เล่าความจริงว่าชาวเมืองชาวเมืองทุนวิทย์เขาว่าอย่างนู้นอย่างนี้ถ้าพี่ต้องไปหาทาสีทาสามารับใช้ในขณะนั้นเทวดาดลใจให้เฒ่าชลาตาชูชกนึกถึงกัณหาชาลีขึ้นมาได้เฒ่ากัณหานึกถึงกัณหาชาลีว่าอยู่เขาวงกตโน่นนางมิตรดาก็ห่อข้าวตุงข้าวตังเฒ่าชลาตาชูชกก็ออกเดินทางนี่มันจะมีแหล่เทียบเนื้อโยมฟังเป็นแหล่ขัดแหล่เขา
ขาดฉันโต โต โต โต
โตแค่ไหน
โตโตโต โต โต โตตาติโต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 ตายตา เน ดันดุมดาวเออสันโดดเดินยกยามใหญ่โอ้ ยคำพายเฮิน ขึ้นสู่เนิน แนวพันนา
เอาย่องกรอบมาเสียงกรอบเปรียบมาเย็นละเยียบมาทุกยอมยา เฮาดงอาสัก เสียงปากสาม คนลุกสา หัวอินทรี
ยกยกยกเอ้ยได้ยกมือออกเอ้ยละมองมองมองตะละมองมองมองทำไม เน่แต่จำเป็น ให้นึก ว่าพี่ มองทำเป็นเออไม่เห็นมี ชูชกตีนะแกก็รี วันเดิน
ถึงที่เปลี่ยวแกก็วิ่งปลาปลา นานึกนานามาในแนวเนินเข้าบุกรกละหอกละเหินขึ้นสู่เนินตะแกก็บกบึงบาง
คำที่นายตะแกก็ห และเมียเออ เออเออเออคิดถึงเมียมิตรดา มิ่งสมองจากเจ้ามา อุลา จันทร์ ที่เคยได้นอนประคองนวล
ชนี แม่สีบัวโรยนับวันจะหอย ละหอยหวนแม่ช่างงามพร้อมแล้วดูไม่พร้อมไม่อ้วนจังยียวนนะหัวใจจริง
เอ้ยจงทิ้งเจ้าทิ้งทางทางทิ้งเอ้ยจงทิ้งจงทิ้งทางทางทิ้ง ถ้าแม่ ไม่ตายจะวางไว้ บนหิ้งเวลาจะนอนในจะ ได้วิ่งแล้วก็เข้าไปกราบทุกวัน
ฝ่ายสิบทาง คา ทีออกจากกุฏิ
เข้ามหาคนเลย
เข้าใน ป่ายก
ชมนกชมไม้แล้ว
หัด เบื้องฟ้า
ไปพบอสุตฤาษี
ถึงที่ทางชมมาปักสาง ที่ชาชาตินาล้วนนางนา กินนอนนางง
ลินลาดเล่นเนคนเลิกลงลางอนงชมสา ผู้นี้
นอนนกแก้วมาจับทองกาที่ตอนมาสร้างก็มีแต่นกอินทรี
นกแสงแสวจับสีสุดนะเป็นแสวสุก นะเขาเสียสี
แสงแสวซ้อนเออจับนอนสี
เป็นไงเป็นไง
แสงแสวนี้ เข้าลังนอน
นกนางนวลจับไข่นางนกนกตาว่าว วอนเสียงว่า ตะว่าวอน ตะวานส่งเสียงว่า ตะว่าวอน
ร้องชมนก กันมาเสียเพลินโยมเริ่มจะเดินกลับบ้านแล้วนาจะขอ ย้อนกล่าวมาเข้ากันกุมารกันดีกว่า
เป็นไง
ถ้าคืนน้องช้า เดี๋ยวมันจะเย็น เออ
อาสโมอันว่าพระอาสมบรมนิเวศวงกตเป็นที่เจริญเพราะพระมวิหารแสนสนุกละมณียะระโหทานที่ภาวะ ดังชะลอบันทุกรรมปรศิลาลามาลอยลง
กษัตริย์เสด็จดำรงสนวมกิจเธอพนวดบวชเป็นนักศิษย์สืบโบ ราณโดยอุปนิสัยสมภารหนอพุทธังกูลถ้าเธอผู้ทรงสู้เสียสละซึ่งมาให้สูญออกสวรรค์ยัง
โสโพธิสัตโต ไอ้เฒ่าชลาตาชูชกเนี่ยเหมือนบอกโยม มันรู้จักเวล่ำรู้จักเวลา รู้จักกาละรู้จักเทศะรู้จักการ ไอ้คันจะเข้าไปขอตอนนี้เนี่ยโยม พนางมัตสีผู้เป็นแม่อยู่ที่อาสมกับลูกชายลีกันหา หัวอกของคนที่เป็นแม่คงไม่ให้เป็นแน่ ช้าช้าจะได้ผ้าสองเล่มงาม ด่วนได้ด้วยสามพระมาพลิกแพลง ธรรมดาว่าสตรีที่เป็นเกาะแก่งกีดกระแสกุศลผู้เวสสันดรอยู่แล้ว รอไว้ก่อน ผูกเปนอนพักผ่อนกายีอยู่ที่ข้างอาสมเลยเห็นช่อฟ้าเห็นอยู่ละลิบละลิบ เอาไว้ไว้ขอวันรุ่งพรุ่งนี้ ในค่ำคืนนั้นเนี่ยโยม เหมือนมีลางสังหรณ์ เพราะพระนางมัตสี หัวอกของคนที่เป็นแม่ เป็นลูกที่ดีของลูกเสมอเป็นแม่ที่ดีของลูกเสมอมา เช่นเดียวกับค่ำคืนนี้ ก่อนที่ลูกชาลีกันหาทั้งสองจะหลับ เป็นประจำทุกราตรี พระนางมัตสีจึงได้กล่อมลูกรักชาลีกันหาทั้งสองขึ้นมาว่า นอน เธอ คน ดี แม่ นี้ จะกล่อม ลูกจอมใจ
เอ
ลูกนอน หลับตา แม่พามีหาย เลือดยุงไร ไม่ยอมให้มี
นอนนะลูกนะเอ
สายลม โชยมา นภาหรือก็ ช้ำ คำคืนนี้ ลูกนวลแก้วตา คงหนาวเหลือที่อ้อมอกแม่นี้คอยบรรเทา
เอ
ประคอง จูบลูก ผม หากใจเหลือ จะคม ชมชื่น ลูกเรา
เอ
วิมานแม่นอ สร้างรอเจ้า เฝ้า คลอเคราห่วงลูกทุกยาม แสงเดือน เลือนลา ไกล ฟ้า สว่าง แม่ ยังไม่เบื่อหน่าย เฝ้า เชย ชมชี จุมพี ไม่สาง แม่มัดสี ไม่จืดจางรักลูกจากใจ เมื่อพระนางมัตสีกอบลุกรักชาลีกันหาทั้งสองหลับสนิทแล้ว เป็นเพราะความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเข้าป่าหาผลไม้ ให้แก่ลูกชาลีกันหาทั้งสองได้เสวย ในค่ำคืนนั้น ทำให้พระนางมัตสีเผลอหลับตามชาลีกันหาทั้งสองไป ขณะที่พระนางหลับไปนั้น จึงเกิดสุวินิมิตฝันผิดประหลาดในเชิงละมกกระทำขึ้นมาว่า
เออ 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 ตังปนรติง มิงมัสสี ราตรีนั้น เกิดบันดาลอาเพศเหตุสังหรณ์ ฝันว่ามีเท่าชลา มุ่งหน้าจร มา พักนอนเหนือขบไม้ ไกลสาม ลา
หรือจะเกิดเวรกรรมมาจำพราก จากลูกรักชาลีแก้วกันหา ฝืนพระไทยหลับสนิทเมื่อนิทรา เงยโพภวากายสั่ง วัน พระไทย
สะดุ้งงงพิงไหลดังไข้ผลัก ประหลาดนักจะเกิดเข็นเป็นชนาย
กับข้าวกลับเลย
หรือจะเกิด ฝืนพระทัยหลับสนิท นิ่งนิด
พระนางมัทรีสุบินมิตรฟันพิทาหกยาจกเข็นใจ เดินทางมาขอลูกรักชาลีกันหาไปเป็นทาสรับใช้ แต่จะไหนเลย ถ้าบอกความจริงกับพระนางมัทรีไปหรือพระเวสสันดรจะได้พระโพธิญาณ พระเวสสันดรจึงแกล้งปลอบประโลมพระนางมัทรีให้คลายความกังวลจากความฝัน ต้นเหตุแห่งความฝันจะมีอยู่สี่อย่าง หนึ่งธาตุวิปริตสองจิตอาวรณ์สามเทพสังหรณ์สี่กรรมบันดาล ฝันร้ายจะกลายเป็นดี เมื่อพระนางมัทรีได้ฟังคำปลอบประโลมจากองค์ภูมิพระเวสสันดร พระนางมัทรีกลับไปยังวรรณศาลา พระนางมัทรีหาได้ข่มตาหลับลงมั่ง จนเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนผัน อรุณแสงทองขึ้นจากขอบฟ้า พระนางมัทรีจึงปลุกลูกรักชาลีกันหา นำสร้อยฝากกับองค์ภูมิพระเวสสันดร อยู่ทางนี้ จะย้อนถึงไอ้เฒ่าชราตาชูชก เมื่อรู้ว่าพระนางมัทรีเข้าสู่ป่าหาผลไม้แล้วเฒ่าใจแก้วจึงปีนลงจากจรผามุ่งหน้าสู่อาสมพระบรมเวสสันดร จี้ ขอบคุณมาก นิสัย
จะ กล่าวความ เกินนิดหน่อยนะโยมนะจบสามโมงก็จะลุกไม่ได้
ไม่เขาล้อเล่นเจ้าว่าเขาเขาพูดผิด
เดี๋ยว
อืม
โยมซื้อ
สามโมงก็จะลงพระองค์นี้ตรงไปตรงมาโยม
จะรีบกลับมารับนักเรียนกันนะเด็กจะกล่าวความ
เดี๋ยวถ้าจบแล้วจะโยม
ตามบาล
ฉบับประยุทธ์
ี ในคำพีว่าเท่า สาธกยาจก ขอพานเข้ากราบลา องค์พระเวสสันดรว่าแล้วตะเท่าว่าเขาอันชุลียกมือเร็วรี ประนมกร
มาทูลขอ สองบอนแล้วกล่าวสุนทร แต่ทางทาง ว่าข้า แต่องค์ที่จนยากด้วยตั้งใจ หวังจะมาขอ สองพนอไทยเข้าไปเป็นทาสช่วงใช้ของแม่อามิตดา
ฝ่ายพระเวทนาวิเศษสุดนามายวิมุตติ ไว้ ในเยารา เมื่อได้ฟังว่าจา เท่าสาพานนะจึงผ่านแปล แลดูบุตรนะให้สิ้นสุด แสนสงสารแต่ใน มโน วังโพธิญาณจึงตัดนาพระธรรมนะบุตรหญิงชายจึงเลี้ยวชะแง มาว่าแลหากลัวสองบุตรดา จะหลบหนีไป ถึงอยู่กับพ่อ เจ้าก็ ต้องตายพ่อจึงให้เจ้าไป ไว้เป็นทานฝ่ายชาลี และตัณหา นอกษัตริย์เมื่อได้ฟังตรัส นะพระองค์การจึงชวนกันหา ด้วยความกลัวมาจึงย้อนลอยมาและถอยหลังก็ให้ละลา ละลังลงในสะสีเอาไปบุตรสบงเข้ามาบัง เกสีแล้วเอาวารี มาบังตัววังจะสอนตะพลามมาด้วยความกลัวหนีลงสะบัว มา นี่ ย หายไป
พระเวสสันดร รู้ว่าชาลีกันหาอยู่ที่สระโบกขรณี
เกิดอะไรขึ้นลูก
พระเวสสันดรจึงตรัสกับลูกรักว่า ลูกชาลีกันหาของเสด็จพ่อ ถ้าชาลีกันหาอยากให้เสด็จพ่อสำเร็จพระโพธิญาณ ชาลีกันหาจึงขึ้นจากสระโบกขรณีเถิดลูกเอ๋ย เมื่อชาลีกันหาขึ้นมา พระเวสสันดรจึงนำชาลีกันหาไปให้กับเฒ่าชราตาชูชกพร้อมตั้งค่าตัวชาลีเป็นเงินหนึ่งพันตำลึงทอง ส่วนกันหาที่นาน้องโพถึงมลึกทีช้างม้าวัวควายแก้วแหวนเงินทองอย่างละร้อยละร้อยหากมีกษัตริย์เมืองไหนมาไถ่ตัวชาลีกันหาจะเป็นไทยไม่เป็นทาส เฒ่าชราตาชูชกจึงเคี่ยนตีชาลีกันหาลับลูกประตูป่าอยู่ตรงนี้จะย้อนถึงพระนางมัตสีกับจับป่าในคาลครั้งนั้น จะกล่าวความ ไปตาม บาลี ถึง แม่ มัตสี สี สมร กลับ จากป่า พันนา ดร นางโพธจรในจอ ละนี
ถึงอาสมศิวาวา นางประลาเรียกกัน หา พระชาลีฟังสาววันนี้
แต่ก่อนแม่มาพลู แก้ว วิ่งแข่งขัน มารับหาแม่ อยู่เจดัน บังคมขัน พระมารดา พระราส่วนแก้วกันหา อ่อจะอ่อน เข้ากาปม ประนมก่อนเฝ้าวิงวอน เสวยนม
ชาลี เลือกผลพระมา แต่แก้วกันหา เสวยนมมิได้ ละทอมมาแต่ก่อนมา
ว่านางเส ง โอ้ กลับมายัง อา สม แทนที่มัทรี จะสุขนิยม ในในวันนั้นนางมัทรีหาผลไม้ กลับมายังพระอาสม ดันถูกพระเวสสันดรด่าว่าเสียดสีต่างๆนานา หาว่าไปในป่าไปหาผลไม้ ไม่เคยกลับเย็นกลับค่ำมาทำไมป่านี้จนเย็นจนค่ำ ไปพบชู้สู่ชายหรือเปล่า พระนางมัทรีได้ยินแล้วเกิดความเสียใจเดินย้อน กลับไปตามชาลีกันหาอีกรอบ หาเท่าไหร่ก็ไม่พบ พอจะกลับมายังอาสมจะถามถึงกับพระเวสสันดรว่าลูกชาลีกันหาไปไหน ควร จะสงสารเอ่ยด้วยนางแก้วกัลยาณีนมพระเกสี ลงทุนความ
จะตามพระลูกรักทั้งสอง รา
กราบถวายบังคมลาแล้วลุกเลือนขยื่นยกพระบาทบทจรเยืองยา
พระกายลาให้เสียวสั่นหวั่นไหว ไปทางองค์
สันยิวตวา